ขนาดเปลี่ยนปิงยังสูงกว่าหาคิดพอแต่
เน็ตฮากับเน็ตต้นนี่คล้ายกันครับปอละ <laughs> ต้องสิงคโปร์สองทั้งคู่อะ
หาเขียวจะหลายอันป่ะคิง คิงเขียวอ่อนซ้ำหาเขียวเข้มที่สองอันก่อนเขียวอ่อนนั่นเดียว สาบสิทธิ์วิ่งตามอย่างไว
มึงเป็นบ้าติ อ่ะตามชื่อเพลงเลย มึงเป็นบ้าติหัวใจ สิฮักเขาให้ เจ็บจนน้ำตาพังยังมีความสุขอยู่สั่นบ่ เป็นจังใดเห็นเขาอยู่นำกัน จนให้กันเขาเคยหู้สึกบ่ มึงเป็นบ้าติหัวใจ
Match found.
บ้านฟาว
ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนี่ แทบจะอันนี้หมดแล้ว
ไม่ได้นานเลยเมื่อวานยังเล่นอยู่เลย
แต่มันตาเดียวผมได้แล้ว ตรงนี้ก็
มีโกมีโก
ไม่ลั่นอีกละ
I got this.
หายังเล่นไม่ถึงขนาดนั้น
นี่โกตัดหน้าเลยเฮ้ก็ได้
เพื่อ มึงเป็นบ้าที่หัวใจ สิฮักเขา เจ็บจนน้ำตาพังยังมีความสุข อยู่สั่นบ่
คิดได้เซิร์ฟสเก็ตเหรอ
สเก็ตไม่ได้เล่นแต่สเก็ตน้ำแข็งเล่นเป็น
สเก็ตบอร์ดเลย
สเก็ตบอร์ดไม่ได้เล่นเล่นเป็นเล่นสเก็ตน้ำแข็งเป็นอย่างเดียว
คิงเล่นก่อน
เล่นยังวะ ไม่เล่น
เห็นแล้วก็อยากเล่นอยู่กัน
ไม่เล่นแพ้
ถ้าจะอ้วน
เล่นแล้วบาดเจ็บ
กี่หมื่น หมื่นต้นต้น
1,000ก็มีขาย
ถ้าจะเอาเฮต้องหมื่น
เอาคนเดียวเลยเดี๋ยวมันหมดยุคราคาก็ลงแล้ว
จากประสิทธิ์วิ่งตามอย่างไว
เป็นบ้าที่หัวใจ เสียของ เจ็บจนน้ำตาพังยังมีความสุขอยู่สั้นพอ วันนี้เพลงนี้จะวนเวียนกันให้คิงฟังแบบค่อนข้างที่จะหนัก
อืม
คนมัน ออกแนวเฮิร์ต สิให้กัน จนเขาหูสึกบ่ เจ็บจนหอนบ่พอเป็นบ้าเป็นวุ่น
กับประสิทธิ์วิ่งตามอย่างไว ไม่ได้ซื้อของเลยช่างมัน ไม่มี skill ก็ ไม่มีปืนโหดก็เฟี้ยวได้
เข้าเลยบ่เข้าเลยบ่ ไปเลย
หัวแตก
แม่งแฟดซะ ไอชิบหาย
หลังหลังหลังเข้า เจ็บตายเพราะเดือดแต่สองซิกโชก
โอ้ย ตายหมดแล้ว เหลือคิงเขาสองคน อ่อนโดโด
โอ้โหเต็มหัว
เสียมันมาสองเนาะ
เอ้ยกำลังดูดเลือดเลยพ่อ
เสียแม่งมาสองแล้วนะ
I'll smash in the front door while you sneak in the back. It's a good plan, yeah?
จากประสิทธิ์วิ่งตามอย่างไว
เข้าไหนกันนะ บีล่ะ
Don't hold back.
เจ็บจนหอดพอเป็นบ้าเป็นพูดเฮ้ยมีป้ายโฆษณาด้วยว่ะ จัดงานเมื่อไหร่เนี่ย มาสเตอร์ 11 ถึง 21
Enemy spotted B.
เดือนพฤษภาคม
เข้าหลังว่ะ
เฮ้ยเอาระเบิดปิกมาด้วยเฮ้ย
Enemy spotted B.
One enemy remaining.
เก่งเกิน
ระเบิดมาตัวไอ้ซัดวางมันได้
อยู่ขวามือนี่หาหันอยู่ เก่งเกิน
ต้องวางละไอ้ซัด
กะโคตรมันเก่งอะครับเจอมาได้อะครับ
I'm done playing.
เก็บรัวๆครับ อย่าปืนไม้บ่เฮ้ยเจ๋งวะ
Reloading.
เจ๋งวะฟุก
เดี๋ยวนะ
ปืนไม้
อ๋อ ไม่เคยเห็นเลย
ปืนไม้ ตะกี้ให้อย่างมาเฟี้ยวแต่ว่าปะคนเดียวเก็บ4ตัวปะ
เป็นบ้าที่หัวใจ มันรู้กูมา เอ้าไปไหนกันหมดวะเพื่อนเขาเอมใช่ไหมวะ
ซัพพอร์ตหาไปอย่างบีปุ่นนะ ท่านนะก้า
วางเลยวางเลยมุนนุ่ม
ลืมซื้อสกิลป่ะ
One enemy remaining.
Enemy spotted A.
เข้ามันจะได้ครับเล็งขนาดนี้
หารอด
รออยู่รออยู่
Reloading. That should humble them.
เป็นจังได้เห็นเขาอยู่นำกัน จนให้
จากประสิทธิ์วิ่งตามอย่างไว ครับเร็ว โอ้ยหาเอาโอ้ยสูสีตายอยู่
เป็นยังตายนั่น
สูสีตายอยู่ปัตตันยิงไง มันจะตายละเออว่าละ
สัตว์หนีเข้าช่องหมดแล้ว
ดีเบน
Careful now.
เออเห็นข้างกะขี่ไปโจอยู่ข้างขั้นบอกฟูไปอยู่ข้างขวาปุ่น
ขวาเนี่ยมันออกมาแล้ว
อยู่ มาออกเตี่ยอยู่ในขั้นแต่มาเข้านี่จะหาเรามันออกมาแล้ว มาจะหาเร็ว
บอกว่าออกมาแล้วออกมาแล้ว
One enemy remaining.
ชนะละ
No charges left.
จับบาสิวิ่งตามยังไว
Killjoys
โอ้ลอยเกินมีเกิน9,000นะครับนอน
Break her apart.
ชนะสามตาแล้วเนาะ มันก็ยังอีกอะชนะนักล่ำ
Reloading.
I got you, bruv.
โอ้ย อยู่ข้างนี่ สะดุ้งหมดไอ้หาย
30 seconds left. One enemy remaining. Last player standing.
Their backs will be towards at least one of us.
เป็นจังใดเห็นเขาอยู่นำกัน นี่เล่นมา5วินนี่ฮะคิวได้ตัวเดียวอยู่กับปะเนี่ย บ่เอาเลยนะเนี่ย
น้ำมันกระจอกด้วย
You're mine, Sova.
มันเป็นไปตามแบบว่าจิตใจและอารมณ์อะจิตใจและอารมณ์มัน ย่ำแย่มันก็จะอย่างเงี้ยแหละ
ขี้โมกอ่ะ
เพราะเมื่อก่อนเป็นโปรแกรมเมอร์ เล่นแบบอย่างโหดเลย
โปรแกรมเมอร์
เอ้ย
โปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์
เกมเมอร์เกมเมอร์อูพิทอูพิท เข้าเลยน่าจะมีว่ะ
เราบีกระแปกแล้วสโมกไว้อยู่ ซ้ายมือ
เข้าเลยเข้าเลย
One enemy remaining.
เอาเลยตัวเดียวตั้งหน้ามัน
For you. Flawless.
เกมนี้ไม่เน้นวางระเบิดฮะว่านะเน้นยิงจริงๆอะ คนวางไม่วางเลย
คนแบกโคตรเลยอะ
มันวางเลย
ใจอะหัวเป็นตัวให้ มันได้เล่นเมือนเที่ยอยู่ไปได้กับเล่นโหดเฉย งงดิ หลั่นหัวรัวๆป่ะ
เจ็บจน
Hey boy. ทำไมทีมรอบนี้มันเงียบจังวะ
เจอฝรั่งกวนตีนแล้วจริง พอเปิดไมค์แล้วไอ้ยี่หาย เฮ้ยวับวับ
เฮ้ยคนว่า
แม่งออกมา
หัวแตก
Enemy spotted B. Reloading.
วางละวาง A พร้อม
They will cower. See nothing. One enemy remaining.
วาง A วาง A
ฮะ
วาง A
หามติ๊กอย่างนี้ตายหมดวะ
เฮียมันหายไปไหนวะ ระเบิดจะระเบิดแล้วเนี่ย หนี หนี
ไอ้สัตว์กวนตีนฮายู
โอ้โห
กวนตีนฮายู
เดินถอยหลังมาพอวะใส่ไฟให้อยู่ มีแมงครบขาเลยอึกอึกอึกไงเนาะ
อ่อนรายการได้หาออกเกมนี้แล้ว
จนให้กัน
จะประสิทธิ์วิ่งตามอย่างไว
Reloading.
เอาระเบิดไปไหนวะ
Eh, they're coming from flank ah.
แพลนแพลน
โหจะเดินวนไปไหนอ่ะนะ
โอ้ Thank you.
Enemy remaining.
มันโอ้เกิกโอ้ย บ้านี่มันขวางฮะบ้า
จะมากระจอกด้วยวะ
ถ้าจะลบแม่งเขาแจนตี้บ้านี่เสือมาขวาง อยู่
You man ready for a light show?
อันตีมันได้ใจ
เขาอ้าง
ตีมันได้ใจต้องใจแล้วจะสลับแล้ว
I can buy.
GGWP ตามหัวหน้าทีมมาไอ้นู่นนั่น
ใครหัวหน้าวะหัวหน้าตัวเก่าอ่ะ
Let's go.
โแล้วนี่คนนึง จะประตูวาบนี่
แหมใช้อันติไปไม่มีใครเลย
คนอยู่ในประตูวาบมีคนหนึ่งไง หัวแตกไปดีครับ
The hunt begins. One enemy remaining.
ก็หัวแตกไปเลยครับ แม่นคืน <laughs> คำตัวแม่นโปนแล้วฮะ
Much as this world hurt me,
อิงหลั่นหัวรัวๆพอ
ของนุ่นปอเล่นมาขึ้นแล้วเนี่ยชิบหาย โดนกดจริง
หลั่นหัวโป๊ะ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 หาปอโคตรภูมิใจ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
Shadows traveling. Cover going out.
สะดุ้งหมดปะ เบาได้เบาเบาเบาได้เบา แฟน
เฮ้ยระเบิดไปไหนเฮ้ย
ระเบิดมาวางจ้านั่นแหละเสียเวลาเลย
โอ้บะหำนี่ยกบ่พอมะ
เขามันว่าไปไหนของมันเนี่ย
บะห้านี้รีบหนีเลยว่ะวางเซตไปเลยว่ะ
คุมกันหลักที่ห้านี่เลย ภาวะแล้ว ปะหอบแล้ว
มันจะหลังไอ้เหี้ยข้างฮะบะห้า
บอกว่าคุมกันกูแล้วนะกูแล้วกูแล้ว
One enemy remaining.
สวย วันนี้ใช้ปืนหาอยู่ แต่การโดนดักที่เก่านี่ว่านี่
เฮ้ยได้อยู่
ปืนหามสุดยอดเลย ให้กับก็ต้องโหด
เป็นจังได้เห็นเขาอยู่น้ำกัน ฝนตกกับมองไปเลย กำนะฝนตกกับหม้อ
ฝนตกไหม บ้านขี่ฝนตกจนบ้านทางกับตกอ่ะ
ไอชิบหาย เอารถออกมาวางหน้านี่เลย เกลือปะกะ
Feeling
Reloading.
ปอแตกป่อ
Reloading.
Spike planted. Careful now.
เออข้าในการเก็บโดนหมูป่อ ว่าบอกข้อมูลแล้ว
<laughs> มาจากตางบนมั้งเนี่ย หน้าต่างมั้งเนี่ย
One enemy remaining.
ฮาว่าแล้ว
สวยลั่นหัว
Last round before the switch.
Don't be cheap. Spend it all before it's over. Reloading.
แล้วหน้าคิ้วอย่างมั้งน่ารักอะ
เดเรด้าน่ารัก
บตีนี่นะ
ก็คนมันเก่งอะครับช่วยไม่ได้อะครับน้อง
<laughs> จิตใจฮะไม่ดีแค่นั้นเอง ถ้าจิตใจฮะดีมันก็สภาพจิตใจดีก็ work อยู่ ช่วงนี้มันไม่ดี โซว่าตายเงี้ยแล้ว
Come on, let's go.
Fire in the hole!
อุ้ยเกือบโดนยิงปะพุก
อ๋อเข้าไปละ
Adios. Reloading.
Spotted B. Concussing.
โอ้
Reloading.
เอ้ยชิบหาย
Spike down B.
เฮ้ยเป็นจังใด
Oh, you should run.
คอยอยู่นำกัน
Last player standing.
Don't resist.
โอ้ยอย่างลาบะลัมบะเลีย
Switching sides.
Swapping in new fusion cells.
ชูติ้ง สไตล์
Okay, my arms are good. We can go.
อะไรจะเข้าอ่ะ เออ ต้องกันเอ
เข้าอีก
เอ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 
Careful now.
เอเอไหลมาเลยจะได้กับเอวะสโมกเต็มเอบ่ เออเสียเขาดักว่ะฮัม
สวยต่อคำวันยิงกู จนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวได้ยิงดิ่ง
Spike down A. One enemy remaining.
สวย
ตรงห้องน้ำนี่แหมตัวนี่
ตัว
Here. Here. Watching here.
โอ้ย
เออบอกฟุก
บอกเขาว่าอยู่ในนี่ไอ้สัสนี่ตายเอง
Y'all better keep up.
จนให้กันคงสิฮู้สึกบ่
จับประสิทธิ์วิ่งตามอย่างไว เอเหมือนเดิม
ไม่ได้ยินแต่ตอนนี้เงียบอยู่ มามามา
Careful now.
เข้าแล้วเข้า แล้วไอ้สัสเข้าแล้ว
Going up.
เข้าแล้ว
Spike down A. One enemy remaining. Flawless.
No charges left. Hell yeah! Next drink's on me!
ก็คนมันเก่งครับ
อ่ะ แม็กพอยต์
Strike at their weak points.
เอายังอ่ะ
If one link breaks, the rest will follow.
กลางหันรอบอยู่ใจเย็นกัน ใจดมๆ
เออยอมแพ้เลยเห็นบ่ฮะบอกแล้วแม็กพอยต์
ชนะ ก็จวดมาได้ครับ
Defenders win.
ก็พี่มันเล่นโหดเกินนะครับ
ฮะบอกแล้วแม็กพอยต์ไอ้สัสแม็กพอยต์แต่ แม็กพอยต์จริงๆ
การหัวรัวๆครับน้องๆ เปิดมาก็ MVP แล้วครับน้องๆ
เออตี
เดี๋ยวหามาเด้อ
โอ้ EP ลุดปัทะ19,000
19,000หา3,600
<laughs> เนี่ยมันปลดล็อกอะไรไอ้พวกนี้ด้วยไง